สวัสดีครับ เอ่อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอันงัวล้มอีกแล้วครับนี่ มาอีกแล้วครับ แต่ว่าอันนี้อาการดีขึ้นแล้ว คืองัวล้มนะสิบอกว่างัวล้มนะเฮาก็สามารถรักษาได้ครับ เป็นบางโตเด้อ ย้ำว่าเป็นบางโต คือสามารถรักษาได้ อย่าฟ้าวขายครับ ลองรักษาเบิ่งซะก่อน แต่ก็ยากแน่ แต่ก็บ่แม่นว่าสิบ่ดี เนี่ยครับ คือเส้นตัวนี้ก็ดีอยู่ครับนี่ ดีไปสองแล้วครับ เสร็จไปก็สองคือกันครับ เสร็จไป บัดนี้สาเหตุหลักๆเลยส่วนมากที่ว่ามันรักษาบ่ดีก็คือ มันสิมีของกินในท้องครับ คือจ่อยแล้วก็ล้มไป คือหิวหญ้าแต่บ่หิวนะครับ แล้วก็บ่ค่อยกินหญ้านี่ครับ อันนี้ อันที่ว่าบัดนี้เพิ่นคั่วออกมาแล้ว เบิ่งในท้องโลด มันเป็นอันนี้ครับ นี่ครับ นี่ มันกินเข้าไปได้จั่งใด เนี่ยครับ เนี่ย สแลมครับเนี่ย สแลมเขียวเด้อนี่ เบิ่งแหน่ เจ้าก็มันกินเข้าไปได้จั่งใด นี่ครับ ถุงยาง ถุงพลาสติกเฮานี่ล่ะ เข้าไปพัน ให้ระวังครับ คนเลี้ยงงัวนะ นี่ครับ นี่ถุงพลาสติกที่มันกินได้ มันเข้มๆ บางโตได้ บางโตนี่มัก มันในเชือกที่เป็นปมๆที่ผมจับอยู่นี่ก็มันก็เป็นเชือกฟางครับ เชือกฟาง เชือกมัดฟางครับ มัดฟางที่อันฟางก้อนเฮานะครับนี่ ฟางก้อน บัดนี้มันกินเข้าไป ตอนกินนะเป็นเส้นอยู่ บางคนสงสัยว่าคือกินเข้าไปได้ใหญ่ปานนี้ บ่แล้วตอนเข้าไปแล้วมันเป็นเส้นครับ เข้าไปบัดนี้มันก็เคี้ยวเอื้อง เคี้ยวหยังมัน เคี้ยวตามผู้หย่ำนะครับ ว่าไง บัดนี้เข้าไปใน ในลำไส้มัน มันก็หมุนเนี่ยครับ คือสีพลาสติกนี่ มันก็หมุนเข้าไป มันก็คือเฮามัดเลยว่าง่ายๆซะ แต่มันเข้าไปในผมก็ทรงพะงงคือกัน นี่ ก็มัดเข้าไปครับนี่ จั่งซี้ละ คั่วออกมา โอ้ย สะพอมันตายอดบ่ได้ เป็นกูกูแฮ่งสิตายก่อนมึงว่ะ ป๊าด นี่ครับนี่ ไปอยู่ในท้องมันนี่ นี่ ให้ระวังเด้อครับ พี่น้องผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพราะนี่ หนังยางก็มีบ่ นี่บ่แม่นเนาะ อันนี้เชือกฟางครับ นี่ฟาง ฟางมัด อันนี้ฟางมัด ไอ้เชือกมัดฟางตัวนี้ อันนี้ฟางเลยนี่ อันนี้สแลมครับ อันนี้ถุงพลาสติกได้นี่ นี่ครับ เขาไปมัดข้างในท้องมันนี่ มึงนี่นี่ ป๊าด ตัวลางตัวก็ ลางตัวก็ออกครับ ลางตัว คันมันอันนั้นก็ คันมันเนาะ มันน้อยนะครับ อันนี้มันใหญ่ออกบ่ได้ ไปติดอยู่สามสิบกีบครับนี่ ดึงออกมา ป๊าดโธ่ นี่ เอางัวล้มเพิ่นมา เพิ่นว่ามันบ่อ้วนจักเทื่อครับ กินหญ้าก็บ่ค่อยเก่ง แต่เก่าเคยกินเก่ง นี่ครับ บัดนี้สิแก้จั่งใด ก็ส่วนมากก็งัวมันขาดเกลือแร่ครับ แบบนี้ขาดแร่ครับ มากินเค็มนี่ เจ้าก็เอาแร่มาแขวนให้มันกิน คันซั้นก็เอาพวกไอ้แร่ผงแร่หยังก็ได้ หรือเอาหัวอาหารเสริมให้มันนี่ ให้มัน ให้มันลืมเค็ม ว่าง่ายๆนะ ของผมก็มีอยู่ตัวหนึ่ง ที่ว่าไอ้กินถุงกินหยังที่แรกๆ บัดนี้ก็เลยพยายามเอาเกลือให้มันกิน ผสมน้ำให้กิน กินไปเรื่อยๆ เอาหัวอาหารให้กินนำ แล้วก็ไอ้เฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จั่งซี้นะครับ เอาหัวอาหารให้กินไปเรื่อยๆ ผสมน้ำ ผสมหยังให้มันกิน บัดนี้พอกินไปกินมา บัดนี้เอาถุงให้หยังให้ ลอง ลองทดสอบยื่นให้ครับ บ่กินครับ คล้ายๆว่ามัน มันพอแล้วที่มันจั่งใด ผมก็บ่เข้าใจ ก็ลองใช้วิธีนี้เบิ่งครับ เฮ็ด เฮ็ดมาแล้ว คือเอาหัวอาหารนะครับ ผสมน้ำให้มันกิน คันตัวใดมากินเค็มๆนะ สมน้ำเลย คนน้ำหลายๆเลย กินคู่มื้อคู่มื้อ เดี๋ยวมันอันนั้นเองครับ เดี๋ยวมันก็แทบบ่กินเลย หัวอาหารก็เดี๋ยวเอาไปเอามา มันสิเบื่อเองมัน บัดนี้มากินถุงสิบ่กินเลย นี่ครับ นี่สแลมนี่ โอ้ย สะโพกมันตาย นี่ครับ นางนี่กำลังเซาครับ นี่แผลครับนี่ เพิ่นไปซื้อนำเพิ่นมา เพิ่น เพิ่นบ่พลิกมันนะนะ เลยเป็นแผลกดทับครับ เนี่ยแผลกดทับทั้งเบิด อ่ะยังยังยังเครื่องอยู่ครับ เนี่ยเจ็บตาอีกคืนนี้เดี๋ยวสิป้ายตามันอยู่แต่กินหญ้าดีครับนางนี่ยังเอียงอยู่ยังเสียศูนย์อยู่ข้างหนึ่ง สาเหตุที่เพิ่นเป็นที่แรกคือเพิ่นไข้ขาแข็งครับตัวนี้ถามเจ้าของเพิ่นมันเป็นหยังมันไข่ไข่แล้วบ่ลุก บ่ลุกก็คือบ่ลุกเลยว่าไงเราก็บ่เอาลุกบ่หยังเอามันเอาลุกแล้วมันบ่ยืนเราอะ บ่ยืนมันแล้วก็เลยปล่อยให้มันนอนเลยนอนข้างเดียวเอียงอยู่ครับนี่เอียงอยู่ เสียศูนย์ไปจักหน่อย ก็ต้องพลิกแน่ครับก่อนที่ว่าสิขายหรือว่าก่อนสิเอิ้นหมออย่างก็ต้องพยายามให้มันเป็นแบบคิดง่ายๆคือเอาตามปกติของเฮานะครับธรรมชาติไปธรรมชาติของงัวเป็นแบบใดสังเกตเอาคือมันลุกมันก็นอนนอนแล้วก็พลิกซ้ายลุกขึ้นนอนข้างนี้ลุกขึ้นนอนข้างนี้ก็คือคนนี่แหละครับคันนอนโดนกับเป็นแผลกดทับเฮาสังเกตง่ายๆแค่นั้น บ่ต้องว่าว่าบ่เคยเลี้ยงเฮ็ดบ่เป็นจังซั่นจังซี่บ่ครับไผก็บ่เคยทั้งนั้นละแต่ว่าเฮาก็สังเกตเอาครับที่ผมไปซื้อมาก็ว่าแต่บ่เคยบ่เคย เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเคยเองครับเนี่ยครับเฮาก็สังเกตเอาบ่ต้องไปให้ไผบอกก็ได้ครับสังเกตว่าเออมันเป็นจังไดคันนอนท่านี้มันสิเจ็บบ่ครับเป็นคนเด้นคนเฮ็ดแบบนี้มันสิได้บ่นะครับแต่ง่ายๆครับวิธีดูแลสัตว์ก็คือดูแลคนคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆก็คือเพิ่นก็มีชีวิตขึ้นกับเฮาเฮาก็ดูแลไป นี่ครับกินดีอันนี้สิเศร้าแล้วครับนี่ได้อาทิตย์กว่าๆเนี่ยยืนได้แล้วครับยืนคือพยุงพยุงลุกแล้วก็ย่างเองได้แต่ว่าท่านได้แข็งแรงก็เลยบ่ยังยังท่านได้ปล่อยออกจากคอกครับให้อยู่นี่ก่อน กับก็บ่มีสูตรอย่างนั้นก็ฉีดบำรุงขาพยาธิไปอย่างธรรมดาเฮาเรากินอิ่มๆครับนอนนอนหลายๆแล้วก็พยายามลุกขึ้นดุๆแล้วก็พลิกไปพลิกมาแค่นั้นแหละครับมันก็บ่มีหยังหลายแต่ว่าใช้เวลาแน่แค่นั้น แล้วก็เฮาก็มัดให้ถูกวิธีการการยกก็ยกให้ถูกวิธีแค่นั้นแหละครับมันก็สิยืนอัตโนมัติคันเฮายกผิดวิธีก็ดากออกครับว่าไงครับไปคันคันหัดมันหลายกันดากดูนครับมีวิธียกของมันอีก ก็แค่นั้นแหละครับคันไผอัน ตกติดใจหยังหรือว่าอยากรู้จักหยังก็เลยลองไอ้แชทมาสอบถามเบิ่งก็ได้ครับหรือโทรมาสอบถามก็ได้ครับคันคันพอสิตอบได้ก็บอกครับตามตามที่ว่าประสบการณ์ที่เคยนั้นมา นี่ครับสิเศร้าแล้วนั่งอันนี้ หรือคันไผมีงัวล้มก็ติดต่อมาก็ได้ครับคันอยู่บริเวณใกล้ๆก็สามารถช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไปครับ โทรมาเบอร์ผมเลยเลยครับเบอร์ศูนย์หกหนึ่งห้าสองหกห้าหกสองสองครับเซียนอูเด้อครับเซียนอูงัวงามเด้อล่ะนะครับ เนี่ยครับ ครับเอามื้อนี้อันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสิไปเกี่ยวหญ้าให้นางอีกก่อนขอบคุณครับกินหลายครับ ครับสวัสดีครับ